สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันพุธที่ 2 พฤศจิกายน 2565 ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะดัชนีปิดที่ 1,625.02 จุดนะครับ ลดลง 0.71 จุด คิดเป็น 0.04% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 66,453.55 ล้านบาทนะครับโดยว่าเรื่องราวของกระแส Fund Flow ก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะครับ ผมเชื่อว่านักลงทุนคงมีคำถามในใจเอ๊ะว่าแบบนี้เกาะหุ้นตัวไหนดี ซึ่งในวันพรุ่งนี้เองเราคงจะทราบผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยจะออกมาดูดิว่าจะขึ้นดอกเบี้ยตามที่ หลายฝ่ายคาดการณ์กันไปว่าจะขึ้นประมาณ 0.75% เรียกว่าแบบไม่เร่งมากเกินไปทีนี้เลยมา ต่อสายมาพูดคุยนะครับหรือว่า กับมุมมองกับกูรูอย่างคุณ วิจิตร อารยพิสิทธิ์นักกลยุทธ์ของ Maybank นะครับหรือว่าจะมาสรุปภาพรวมตลาดหุ้นไทยวันนี้รวมถึงแนวโน้มในวันพรุ่งนี้ว่าจะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับคุณวิจิตรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นบ้านเราถือว่าปรับตัวลดลงเพียงแค่ 0.71 จุดเท่านั้นเองนะวันนี้เกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายในวันนี้ครับคุณวิจิตรครับ
ครับก็ภาพรวมวันนี้ชัดเจนครับเป็นภาพของการแกว่งแคบๆนะครับเพราะว่า key event ใหญ่เนี่ยรออยู่ในคืนนี้นะครับก็คือการประชุมเฟดนะครับเนี่ยภาพรวมของตลาดของหุ้นเราเนี่ยทั้งตลาดในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยมีจังหวะในการเก็งกำไรขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับในช่วงก่อนหน้านั้นนะครับวันนี้ก็เลยแกว่งตัวรอผลการประชุมในคืนนี้นะครับซึ่งก็คงต้องมาดูกันต่อครับว่าสัญญาณของคืนนี้เนี่ย ด้วยดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนแล้วก็คีย์สำคัญหลักๆที่มากกว่าดอกเบี้ยนโยบายในรอบนี้เนี่ยก็คือโทนของดอกเบี้ยในช่วงถัดไปนะครับอันนี้เป็นคีย์ที่สำคัญในภาพรวมคืนนี้ที่ต้องติดตามครับ
ครับผมน่าเรียกว่าเราเห็นได้ว่าช่วงของ Fund Flow เองนะมีแรงซื้อแบบเข้ามาแบบว่าแหม 7-8 วันนะฮะแบบรัวๆจุดนี้ คุณวิจิตรมองดูกระแส Fund Flow ที่ไหลเข้ามานะในช่วงที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
เม็ดเงินของตัวต่างชาตินะครับที่ไหลเข้าเนี่ยปีนี้ที่ดูตั้งแต่ต้นปีเนี่ยไหลเข้ามาสักประมาณ 165,000 ล้านบาทนะครับแล้วถ้าเกิดดูภาพสั้นๆเนี่ยในช่วงสักประมาณ 8 วันทำการหลังเนี่ยตั้งแต่ ช่วงปลายเดือนที่แล้วจนถึงต้นเดือนนี้เนี่ยสัญญาณของตัวเม็ดเงินต่างชาติยังคงไหลเข้าสุทธิเนี่ยซื้อต่อเนื่องทุกวันเลยประมาณสัก โดยรวมเนี่ย 20,000 กว่าล้านนะครับดังนั้นเนี่ยด้วยภาพรวมการตอบโจทย์โซนนี้ก็คือสัญญาณของบ้านเราเนี่ยเศรษฐกิจเป็นภาพของการค่อยๆฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไป GDP ปีนี้น่าจะปิดที่ 3.2% ปีหน้าเนี่ยอยู่ที่ 3.8% นะครับแล้วก็ GDP ในช่วงของตัวไตรมาส 3 ที่จะ report เนี่ยทาง Maybank เนี่ยคาดการณ์ไว้ที่การ growth ประมาณ 4% นะครับในเนี้ยด้วยเทรนด์จะเห็นว่าสัญญาณมันดูดีขึ้นนะครับบวกกับในฝั่งของตัว ค่าเงินจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยดอลลาร์เริ่มยืนแล้วก็ทิศทางของเทรนด์ค่าเงินบาทเนี่ยจากการ report ของตัวแบงก์ชาติเนี่ยคือดุลบัญชีเดินสะพัดบ้านเราเนี่ยเดือน 9 เนี่ยเป็นภาพของการกลับมาเกินดุลเป็นครั้งแรกในรอบ 6 เดือนดังนั้นเนี่ย key นี้ก็ตอบโจทย์ว่าสัญญาณของตัวภาพค่าเงินบาทเนี่ยควรจะต้องมีแนวโน้มในการแข็งค่ากลับขึ้นมา key นี้เป็นอีก key นึงที่ หนุน Fund Flow เนี่ยให้ไหลเข้าแล้วผมยังเชื่อว่าในช่วงถัดไปเนี่ย ถ้าเกิดการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ต่อเนี่ยสัญญาณของตัวค่าเงินเนี่ยมีโอกาสแข็งค่าต่อครับ
ครับผมเมื่อ Fund Flow เป็นแบบนี้นะครับแล้วสัญญาณของค่าเงินก็มีแนวโน้มที่แข็งค่า ในส่วนของนักลงทุนเองนี่จะต้องแบบว่าจับจังหวะหรือว่าเข้าไปหรือไปซื้อหุ้นตัวไหนดีกลุ่มไหนดีตรงจุดนี้ฮะ
ภาพรวมเนี่ยผมว่าตอนนี้ปัจจัยที่บวกมากคือปัจจัยในประเทศนะครับในเนี่ยกลุ่มที่ลิงก์กับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยยังได้อยู่ไม่ว่าจะเป็นในเชิงของตัวภาคการบริโภคที่ค่อยๆดึงกลับขึ้นมาแรงหนุนจากภาครัฐเนี่ยในช่วงโค้งสุดท้ายของปีแล้วเนี่ยกลุ่มค้าปลีกผมว่ายังเป็นกลุ่มหนึ่งที่ยังคงน่าสนใจส่วนกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยแม้ว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวจะมาค่อนข้างแรงเนี่ยแต่ราคาหุ้นมันขึ้นไปในระดับหนึ่งเนาะดังนั้นเนี่ยเราอาจจะใช้จังหวะ ที่แรงกดดันของต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคีย์หนึ่งในการที่ตลาดย่อตัวเนี่ยค่อยเข้าสะสมจังหวะย่อเนี่ยผมว่าตั้งรับในกลุ่มพวกท่องเที่ยวได้อยู่ส่วนกลุ่มในฝั่งของตัว global play เนี่ยที่ลิงก์กับเศรษฐกิจภาพใหญ่ของโลกหรือว่าลิงก์กับ commodity เนี่ย ภาพ quarter 3ผมว่ากำไรอาจจะยังไม่ได้เด่นแต่ถ้าเกิดงบออกแล้วเนี่ย
อืม
จุด bottom จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสในการค่อยๆดึงกลับยกตัวอย่างเช่นตัว SCGP เป็นต้นที่สัญญาณ quarter 3ออกมาแล้วที่แย่ๆออกมาแล้ว quarter 4เนี่ยเชื่อว่าจะเป็นภาพของการฟื้นตัวเห็นว่าแรงเก็งกำไรกลับมาเนี่ยแบบนี้เริ่มเห็นชัดมากขึ้นนะครับกลุ่ม global play ผมเชื่อว่าเดี๋ยวงบออก quarter 3เนี่ยแรงส่งต่อในฝั่งของตัว quarter 4เนี่ยจะมีแรงหนุนกลับขึ้นมาเพิ่มเติมช่วยตลาดครับ
ครับผมในส่วนของแนวโน้มในวันพรุ่งนี้คุณวิจิตรมองอย่างไรครับสำหรับดัชนีตรงจุดนี้ฮะ
ครับก็ทิศทางวันนี้ต้องบอกว่าเราแข็งแกร่งพอสมควรนะครับแม้ว่าจะมีอีเวนต์ใหญ่ในคืนนี้ซึ่งโมเมนตัมพรุ่งนี้เนี่ยคงต้อง วิ่งล้อตามทิศทางของผล คืนนี้ที่จะเกิดขึ้นนะครับก็สัญญาณคืนนี้เนี่ยผมว่าดอกเบี้ยเฟดเนี่ยน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย 0.75% ซึ่งจุดนี้ไม่น่าจะเซอร์ไพรส์น่าจะเป็นไปตามที่เราแล้วก็ตลาดคาดเพียงแต่ว่าให้จับตาในฝั่งของถ้อยแถลงของประธานเฟดนะครับถ้าเกิดโทนเขาเนี่ยยังมีมุมมองที่เข้มงวดเหมือนเดิมคือพยายามที่จะอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ในเลเวลที่ค่อนข้างสูงก็คือ 0.75% เนี่ยถ้าเกิดเป็นโมเมนตัมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยสัญญาณของสินทรัพย์เสี่ยงอาจจะมีจังหวะในการย่อลงบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดโทนของรอบนี้เนี่ย คุณโจโรม โพเวลมีการ hint ว่า ทุกอย่างเนี่ยอยู่ใน under control แล้วสามารถที่จะ ผ่อนปรนได้ในช่วงถัดไปมุมมองแบบนี้จะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมีโอกาสในการที่จะไปต่อโดยรวมผมว่าอย่างแย่เลยนะตลาดหุ้นรอบนี้เบรกตัวเส้นค่าเฉลี่ย EMA 200 วันขึ้นไปแล้วในโซนประมาณ 1,610 เนี่ยการถอยลงเนี่ยก็จะไม่หลุดในโซนนี้ครับดังนั้นเนี่ยใช้จังหวะในการย่อตั้งรับได้แล้วก็จังหวะในการไปขึ้นต่อเนี่ยยังเชื่อว่ายังมีรูมแนวต้านเนี่ยก็วางไว้ในโซนสักประมาณ ภาพวันนี้นะครับที่ตลาดปิดไปเนี่ยที่เลเวล 1,625 จุดเนี่ยแนวต้านสั้นๆเนี่ย อาจจะไป แตะในโซนประมาณ 1,630 จนถึง 1,640 ได้ในวันพรุ่งนี้ครับ
ครับผมในรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวิจิตรมากนะครับมากเลยครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณวิจิตรนะครับอารยพิสิทธิ์นะเรียกว่ามาฉายภาพมุมมองเกี่ยวกับตลาดหุ้นไทยกันไปแล้ววันพรุ่งนี้ก็ต้องมานั่งลุ้นกันที่ว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเท่าไรถ้อยแถลงของประธานเฟดเองนี่จะมีทิศทางอย่างไรตรงจุดนี้ผมว่าจะมีอิทธิพลต่อตลาดหุ้นทั่วโลกนั่นแหละก็มีผลต่อหมากเกมหุ้นบนกระดานในวันพรุ่งนี้นี่คือช่วงกล้วยหอมกับกูรูนะครับมาถึงช่วงของ4หุ้นสวิงกันบ้างโดยครับโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับถือว่ามีหุ้น หลากหลายตัวที่มีความน่าสนใจเริ่มจากสุดสวิงตัวแรกนั่นคือตัวของ AOT นะครับวันนี้ AOT ราคาหุ้นนะครับต้องบอกเลยว่า ปิดที่นะครับเรียกว่าปิดที่74บาท75สตางค์เพิ่มขึ้น50สตางค์คิดเป็น 0.67% นะครับส่วนสุดสวิงตัวที่2นะครับปตท. GC ราคาหุ้นวันนี้ปิดที่45บาทเพิ่มขึ้น75สตางค์คิดเป็น 1.69% ส่วนสุดสวิงตัวที่3นะครับ BDMS ราคาหุ้นปิดที่30บาทเพิ่มขึ้น50สตางค์คิดเป็น 1.69% นะครับส่วนสุดสวิงตัวที่4เว็บนะครับวันนี้ราคาปิดที่15สตางค์เพิ่มขึ้น3สตางค์คิดเป็น 25% นะครับนี่คือ เทคนิค หุ้น4หุ้นสุดสวิงถ้าเกิดนักลงทุนสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเข้าไปลุยนะอย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องราวของกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลนี้มาประกอบในการ ซื้อขาย4หุ้นสวิงในวันพรุ่งนี้ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Maybank ประเทศไทยวันนี้แนะนำมา 2 ตัวนะครับ ตัวแรกคือของ Forth Corporation รูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าเก็งกำไรจังหวะย่อตัวนะครับ ให้แนวรับที่ 46 บาท 50 สตางค์สำหรับแนวรับถัดไปที่ 43 บาท แนวต้านอยู่ที่ 51 บาท 50 สตางค์ถ้าเกิดผ่านไปได้เจอกันต้านหน้าที่ 57 บาทนะครับสำหรับ ราคาหุ้นของ Forth Corporation วันนี้ปิดที่ 48 บาท 25 สตางค์ลดลง 3 บาท 25 สตางค์คิดเป็น 6.31% นะครับ นั่นคือตัวของ หุ้นของ Forth Corporation ถือว่าเป็นหุ้นต้องบอกเลยว่าเป็นหุ้น Popular ได้ว่ามาก็มาเล่นกันแบบว่าแนวเป็นรอบๆ และเล่นกันค่อนข้างแรงเหมือนกันนะสำหรับตัวของ Forth Corporation นั่นเองนะครับ มาถึงช่วงของ หุ้นสุดแซ่บตัวที่2คือตัวของ SCGP นะครับ หรือว่าเรียกว่าเป็นในกลุ่มของปูนใหญ่นั่นเองนะ รูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์ว่า ยืนยันรอบของการกลับตัวนะครับ ให้แนวรับที่ 54 บาท 25 สตางค์แนวรับไปที่ 51 บาทสำหรับแนวต้าน อยู่ที่ 56 บาท 75 สตางค์แนวต้านไปที่ 58 บาท วันนี้ราคาหุ้นของ SCGP ปิดที่ 55 บาท 25 สตางค์เพิ่มขึ้น 1 บาท 75 สตางค์คิดเป็น 3.27% นะครับ นี่คือ หุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับ ผมเชื่อว่านักลงทุนคงได้รับทราบมุมมองจากคุณอภิวัฒน์นั่นได้ว่าทั้งกรอบของแนวรับแนวต้านกันไปแล้วได้ว่าวันนี้ก็ต้องใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการซื้อขายหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับ นี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนเจ้าฝากได้ฝากใจในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชม ผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับผม